จิปป้า
โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับจิ๊กกะโบนัสนะคะ วันนี้นะคะพี่โบแล้วก็แม่ๆ เรามีเกมมาแข่งกันอีกแล้วครับ
นี่ข้างหลังข้างหลัง
พี่โบรู้เปล่าว่าเราจะแข่งอะไรกันวันนี้
ข้างหลัง เล่นนี่ก่อน
พี่โบรู้เปล่าว่าเราจะแข่งอะไรกันวันนี้
เป็นบอกป้า
โอเค ทุกคนวันนี้เราจะเล่นแข่งตกปลากัน นี่น่ารักมากเลยทุกคนอ่ะพี่โบวันนี้พี่โบจะแข่งตกปลากับแม่ใช่ไหมครับ
เขาได้ลงกว่า
อ๋อพี่โบสามารถชนะแม่ได้ไหม
ทำไมได้
โอ้โหชนะแม่ได้นะทุกคนพี่โบบอกว่าพี่โบสามารถชนะแม่ได้ใช่ไหมครับ
บู บูบูบู
ปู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 อ่ะโอเค
ป้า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 
พี่โบพร้อมยังครับ
ดูนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็ ready
ก็ไปเล
go ไปเล
ย
ย เดี๋ยวเราจะเปิดกล่องประกอบกันเลยใช่ไหมพี่โบ พี่โบดูดิว่ามันมีตัวอะไรบ้างเนี่ย อันนี้คือตัวอะไรครับ
เป็ด
เป็ดกาบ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 แล้วก็อันนี้ตัวอะไรครับ
ปู
ปูปูปูนาค่าเกตัวใหญ่ซะไม่มี แล้วก็ อันนี้คืออะไรครับ
อบ
อบ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะกันเลย
วิปป้า
ฟิตปลาถูกต้องเงียวงู
เก็บ
<laughs> เงียว อ่ะโอเค นี่ พี่โบถือกล่องไว้นะ เดี๋ยวแม่จะประกอบโต๊ะให้ นี่เอาถุงใส่กล่องไว้ครับ พี่โบเอาถุงใส่กล่องคืนไว้
จะกินไม่ได้
มีเบ็ดตกปลาสองอันพี่โบจะเอาสีอะไร
โอเคก็ ไอ้ทีนี้
ไอตัวเป็ด นี่ทุกคนเดี๋ยวแม่ขอตัวไปประกอบ โต๊ะตกปลาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันกับพี่โบนะ
แม่มาด้วยตาน้ำมาหน่อย แม่น้ำน้ำน้ำ
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราประกอบโต๊ะกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ แล้วเรามาดูตัวสัตว์ของเรากันว่ามันมีตัวอะไรบ้าง พี่โบอันนี้ตัวอะไรครับ ฮะ ตัวอะไร
อบอบ
ไม่ใช่ดูดีๆ อันนี้คือปูนะคะ แล้วก็อันนี้
อบอบ
อบอบแล้วก็อันนี้นะคะ
เป็ด
เป็ดก้าบแล้วก็อันนี้
พี่ป่า
ฟิตปลาแล้วก็อันนี้
นี่อะไร
อะไรอะดูดิอะ
พี่ป่า
ฟิตปลาเหมือนกันโอเค แล้วก็มีอันนี้ด้วยพี่โบอันนี้คืออะไรครับ
ดาว
ดาวโอเค แล้วก็มีกระชอนด้วยนะทุกคนเดี๋ยวแม่จะขอทำการเติมน้ำก่อนนะแล้วเดี๋ยวแม่จะเอา ตัว ปลานะคะลงไปเลย อุ้ย <laughs> นี่ เอาพี่โบเอาปลาใส่เลยครับ ใส่ลงไปเลยว่ายน้ำปอมแปมว่ายน้ำปอมแปมว่ายน้ำปอมแปมนี่
ตัวเล็ก
อ่ะพี่โบ
ปบู
อ่ะเขาอบอบด้วยเย้ว้าย <laughs> ต้นไม้ร่วงเลยอ่ะพี่โบ
ต้มน้ำ
ร่วงน้ำเลยนี่เดี๋ยวแม่ทำให้ครับมา
ตับตับปะปะ
โอเค เดี๋ยวแม่กับพี่โบนะทุกคนเราจะทำการตกปลาดูสิว่าใครจะได้ปลาเยอะกว่ากันพี่โบพร้อมเปล่า
ตับตับ แล้วไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ตาย
โอเคทุกคนเดี๋ยวแม่กับพี่โบจะเริ่มทำการตกพี่โบเอามือจับแค่นั้นก็พอใช่จับอย่างนั้นแหละแล้วก็เอาไปตกตัวอะไร ไอตัวปลาเขาให้ใช้ไอ้นี่นะกระชอนนี้เกี่ยวนะพี่โบเดี๋ยวแม่จะลองเว้ย ทุกคนนี่ นี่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 แม่ได้ตัวอะไร แม่ได้ตัวอะไรทุกคนนี่ แม่ได้ปูอ้าวพี่โบไม่ตกแล้วเหรอพี่โบใช้กระชอนเอาเลยเหรอครับ ฮะพี่โบใช้กระชอนเอาเลยเหรอครับลูก โอ้ พี่โบตักอะไร ตักตัวอะไรครับ
ตับตับตับ
เอาจับเอายังไงดีสรุปว่าเอามือจับเลยพี่โบบอกเอามือจับเลยเร็วกว่านะทุกคนเอาใส่ไว้ด้านข้างเลยดี โอเค เอาตัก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 แม่ขอมั่งแม่ขอมั่งแม่ขอตกอบมั่งได้เปล่า เอ้าไม่ได้พี่โบเอาไปหมดแล้วทุกคนแม่ขอ เป็ดกาบแม่ขอเป็ดกาบ
ไม่
เป็ดกาบมาเร็ว เป็ดกาบเอ้าไม่ได้อะโบเอาปลาดาวแล้วกัน
ไม่ได้ มาได้ทำเดียวนี่
อ้าวโบได้คนเดียวเหรอนี่แม่ก็ได้เหมือนกันแม่ได้ปลาดาวแล้วนี่ปลาดาวปลาดาวแล้วก็เหลือเป็ดกาบใครจะได้เป็ดกาบนะ
ก็
แม่ขอบ้าง <laughs> โบนัสเอาคนเดียวเลยอ่ะสรุปแล้วอ่ะทุกคนนี่อ่ะ เอาแล้วอบอบอ่ะ อบอบจะเอาไว้ไหนครับ
เอาไว้ตรงนี้
ฮะ
เอาไว้ตรงนี้
เอาไว้ตรงนี้เอา
เรื่องเงาบอก
โอเคนี่สรุปว่านะคะทุกคนพี่โบตักคนเดียวเลยไม่ยอมให้แม่ตกอ่ะแม่แอบตกแม่แอบตก แม่แอบตกมั่ง
ไม่
<laughs> ขอตกมั่งได้เปล่า ขอตกมั่งได้เปล่าครับ
ไม่จะตบด้วย
อาโบจะตกด้วยเอาดิเอา
เราไป
ลงไปเอาลงไปใหม่เอาลงไปใหม่ เอาลงไปเลยลงไปเลย
เรากบ
สรุปว่าทั้งจะตกหรือว่าจะเอากระชอนดีพี่โบ
ไม่เอา
เอายังไงดีครับ
แบบนี้จะได้
อ่ะฮะแบบไหนดีอ่ะแบบไหนดีลองดูดิอ่ะแม่หยิบให้ อ่ะโอเคครับอ่ะลูกอ่ะสองงานไปเลยเล่นคนเดียวเลยแต่ถ้างั้นตกคนเดียวเลยดูดิอ่ะ จะได้กินสักตัวไหมปลาวันเนี้ย
ไม่กิน
<laughs> พี่โบสนุกไหมครับ
นะครับ
พี่โบชอบไหมครับ
นะครับแต่ปลา
โอเคอ่ะตกปลา <laughs> ชอบนะทุกคนพี่โบบอกชอบนะคะอ่ะเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นวันนี้นะคะแม่กับพี่โบจะขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันต่อใช่ไหมครับพี่โบ
ตกกัน
อ่ะพี่โบบอกทุกคนก่อนครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
ก็
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ใครครับ โอเคบ๊ายบายปุ๊บ
ไม่ได้เปล่า